เรื่องของ COVID-19 เนี่ยอาจจะมีอาการแสดงมาทางด้านหัวใจได้มากขึ้น ผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อเนี่ยโอกาสที่เท่ากัน สิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อเรามีโรคประจำตัวพวกนี้อยู่เนี่ยจะทำให้เกิดอาการเกี่ยวกับเรื่องปอดล้มเหลวหรือหัวใจล้มเหลวได้มากกว่าคนปกติ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
จริงๆแล้วจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อเนี่ยโอกาสที่เท่ากัน แต่ว่าผู้ป่วยที่มีโรคความดันหรือโรคหัวใจเนี่ยจะทำให้โอกาสแสดงออกของโรคมันชัดเจนมากขึ้น และสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อเรามีโรคประจำตัวพวกนี้อยู่เนี่ยจะทำให้เกิดอาการเกี่ยวกับเรื่องปอดล้มเหลวหรือหัวใจล้มเหลวได้มากกว่าคนปกติ เนื่องจาก COVID-19 เนี่ยเป็นภาวะการติดเชื้อ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยก็มักจะมีอาการนำทางด้านติดเชื้อมาก่อน เช่น มีไข้ มีไอ น้ำมูก เจ็บคอ แล้วก็ตามมาด้วยอาการทางด้านหัวใจ เช่น เจ็บหน้าอกหรือหายใจหอบเหนื่อย ซึ่งถ้าเป็นโรคหัวใจอย่างเดียวเนี่ย โดยที่ไม่มีการติดเชื้อนำมาก่อนเนี่ย มักจะไม่มีอาการนำพวกนี้มาก่อน ปัจจุบันยาที่พูดถึงมากที่สุดก็คือเป็นยากลุ่ม เอ ซี อี inhibitor หรือว่า เอ อาร์ บี ที่เราใช้กันอยู่ไปรักษาความดันโลหิตสูงทั่วไป ซึ่งจากการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ว่าตัวไวรัสเชื้อ SARS โควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะเข้าเซลล์โดยใช้ตัวรับของบนเซลล์ร่างกายที่ชื่อว่า เอส ทู ซึ่งยากลุ่มความดันพวกนี้จะเห็นว่าชื่อมันคล้ายกัน มันอาจจะมีผลทำให้ตัวเราเชื่อว่าตัวรับเนี่ยมันมากมากขึ้นในร่างกายเราทำให้โอกาสที่เชื้อไวรัสจะเข้าเซลล์เนี่ยง่ายขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการศึกษามันยังเป็นในสัตว์ทดลอง ส่วนในคนจริงๆเนี่ยยังไม่มีข้อมูลชัดเจนใดๆว่าการใช้ยาหรือการกินยากลุ่มนี้ทำให้โอกาสที่เชื้อไวรัสจะเข้าเซลล์ได้ง่ายขึ้น ตอนนี้คือถ้าคนกินที่กินยากลุ่มนี้อยู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องหยุดยา แล้วก็ข้อมูลที่กล่าวไปเบื้องก่อนกล่าวไปก่อนหน้านี้ว่า การที่จะบอกว่าของยาตัวยาทำให้เชื้อไวรัสมันติดง่ายขึ้นก็ยังไม่ชัดเจน ก็จึงเป็นว่าทุกวันนี้คือถ้ากินยาอยู่แล้วก็ควรกินต่อไปนะครับไม่ควรหยุดยา แต่ว่าในคนที่จะเริ่มขึ้นใหม่แล้วมี COVID-19 เราคงไม่ได้เลือกยากลุ่มนี้เป็นยาหลักในตอนแรกอยู่แล้วนะครับ โดยทั่วไปเราก็จะแนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีอยู่แล้วนะครับ ปีละหนึ่งครั้ง แต่ว่าคนที่เป็นโรคหัวใจหรือความดันโลหิตสูงหรือมากกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ย โดยทั่วไปเราจะมีแนะนำวัคซีนเรื่องของปอดอักเสบจากแบคทีเรียร่วมด้วยนะครับ เพราะว่าถึงแม้มันจะไม่ได้กัน COVID-19 แต่ว่าก็ยังมีโรคอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้เกิดแทรกซ้อนได้ ซึ่งเราควรฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันอยู่แล้วนะครับ ก็ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทำให้เรามาโรงพยาบาลลำบากมากขึ้น ก็ยังไงก็ตามเราก็ควรจะกินยาสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ ดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง ดูแลความสะอาดตัวเอง แล้วก็ยังเป็นเรื่องของ physical distancing นะครับ ถ้ามีอาการผิดปกติ เช่นมีไอจามน้ำมูกเจ็บคอ หรือมีไข้ก็ควรจะมาพบแพทย์นะครับ เพราะว่าเราจะได้รักษาอย่างทันท่วงทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมยังไงก็ถึงแม้เราจะไม่ได้ออกไปข้างนอก แต่ก็ควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตามปกตินะครับ เนื่องจากการดูแลผู้ป่วยในช่วงนี้เนี่ยของทางการแพทย์เราก็ค่อนข้างลำบาก เพราะคนไข้ก็เดินทางมาลำบากนะครับ การที่จะมาเจอหน้ากันอะไรก็ยังมีความกังวลอยู่ ปัจจุบันเนี่ยทางโรงพยาบาล Samitivej ก็มีแอปพลิเคชันชื่อ Engage Care นะครับ เพื่อช่วยในการดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิด ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะใช้ร่วมกับอุปกรณ์วัดค่าเบื้องต้น ซึ่งได้แก่ความดันโลหิตนะครับ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็อุณหภูมิร่างกาย แล้วก็น้ำหนักตัวนะครับ เพื่อทำให้แพทย์ได้ทราบถึงค่าต่างๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคนไข้นะครับ ซึ่งถ้ามีความผิดปกติเนี่ยแพทย์จะได้ทราบและแก้ไขได้อย่างทันท่วงที รวมถึงเราสามารถวิดีโอคอลคุยกับแพทย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ทำการรักษาและก็ปรึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนได้สบายใจว่ายังมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดในสถานการณ์แบบนี้นะครับ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต